แคนดงแบตเตอรี่ แบตใหม่มือสองราคาถูก รถเสียสตาร์ทไม่ติดคิดถึงแคนดงแบตเตอรี่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ ห้า สอง สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ วันนี้ครับ พามาถอยแบตใหม่ให้เจ้ายอดอัศวินซะหน่อยนะครับ ที่แคนดงแบตเตอรี่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับเอาน้ำล้นแล้วช่าง <laughs> นี่ครับ เอฟ บี แบตเตอรี่ครับ เอฟ บี แบตเตอรี่ เอาลูกเดิมมาเทอมา turn ครับ มาตี turn อันนี้เขาเรียกน้ำกันหรือว่าน้ำกรดเนี่ย
น้ำกรดเนี่ยเป็นน้ำกรด
น้ำกรด
แต่ทั่วไปเติมน้ำกันเอา
อืม เติมน้ำกรดนะครับ น้ำกรดของแท้ดูควันขึ้นเลยครับ นี่ครับแบตเตอรี่ เอฟ บี นี่แหละที่เทวดาเอาไปทำฟ้าผ่า นอกจาก อ่า เอฟ บี แล้วก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะครับ อยู่ใกล้แถวนี้ก็มาใช้บริการได้เลยแต่วันนี้ที่เลือกใช้ก็คือ เอฟ บี แบตเตอรี่เติมน้ำกรดนะครับ นี่คือกล่องกล่องแบตเตอรี่ เอฟ บี เอส เอ็น เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่ข้างกล่องผลิตตามมาตรฐานนะข้างกล่องนะ เหมาะสำหรับการใช้งานสภาพภูมิอากาศร้อน เช่นประเทศไทย ข้อที่สามก็คือกระแสไฟสม่ำเสมอนะครับ ข้อ อ่า ที่เราจะต้องดูแลรักษาก็คือตรวจเช็คปริมาณน้ำกลั่น ด้วยความสม่ำเสมอ นะแต่มันจะยืดอายุแบตเตอรี่ของเรานะครับ ให้ได้นานยิ่งขึ้น เอ็น เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์ ดี สามหนึ่ง อาร์ นะครับนี่ ไอ ดี สามหนึ่ง อาร์ นี่มันคืออะไรนะช่าง
วัดวัดจากนี่มามัน ไอ้มันสามสิบเอ็ดเซน
อ๋อ ไอคำว่า ไอเลขสามสิบเอ็ดนี่ก็คือ
อืม
ความยาวของแบตเตอรี่
เมน
อ๋อสามสิบเอ็ดเซน แล้วไอแปดศูนย์นี่ล่ะ
แปดศูนย์มัน M M ของมันแปดแปดศูนย์ D
ก็คือ
เอ เอ
ความแรงของไฟใช่ไหมภาษาบ้านเรา
เออคะแนนของไฟอ่า แปดสิบเอ็ดเซนเอ้ยเอ้ยแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเอ็ม
อืม แปดสิบเอ็ดแอมป์
อืม กำลัง
แล้วไอหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยล่ะ
เป็นเป็นกองกำลังกำลังแบตอันนั้นเป็นรหัสของมันเฉยๆตอนเวลาเราสั่งของไปปุ๊บไอ้
ไอเนี่ย อ๋อรหัสของ
เอ็น เอสหกหนึ่งหนึ่งศูนย์เออเขาก็เอาของมาส่ง
เราเราบอกรหัสนี้ เขาก็จะเอาให้เราถูก
อืม
อ๋อนี่นี่ครับ เออเราก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละครับ
แต่แต่แต่ละยี่ห้อมัน
แบตดีมาตรฐานก็ต้องมาที่นี่แหละครับ ของผมนี่ไม่เคยไปที่ไหนเลยมาแต่ที่นี่ที่เดียว ถ้าเอาแบตเก่ามาตี turn เนี่ย ราคานี่จะเหมือนกันทุกลูกไหม
ถ้าร้อยสิบ เอ็ม ก็เปลี่ยนลูกอยู่สองพันสอง เอเอสร้อยสิบ
ไม่ไม่ ไม่ไอคิดราคา
โอ้ราคา
แบตเก่านะ
จะตีให้ลูกละหกร้อย
ลูกละหกร้อยอ่าอ่า
อืม
ส่วนลูกค้าจะเอายี่ห้ออะไรก็
อืม
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ตีตีให้
ครับ นี่ครับตีให้แพงด้วยนะครับ ลูกหนึ่งหกร้อยเลย แบตเสื่อมสภาพแบตเก่าแบต ไม่ดี ก็ยกมาที่นี่แหละครับ แต่แบตขโมยมาไม่ต้องยกมานะครับเดี๋ยวจะซวยไปกัน นี่ครับแบตเตอรี่เยอะเลย นอกจากแบตเตอรี่แล้วก็จะมีพวก ของเหลวนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำกลั่นนะครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ย ก็จะเยอะ ตัวนี้ก็ชาร์จไฟครับชาร์จไฟ นี่แบตผมที่เอามาเอามา เอามาเอาลูกใหม่นะครับ เพราะว่ามันนานแล้วแหละ สามปีกว่าแล้ว สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง อยากได้ลูกใหม่ครับ เหตุผลไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อน อยากได้ของใหม่เท่านั้นเอง นี่ครับป้ายตัวเบิ่มเลยนะครับนำแบตเตอรี่มาชาร์จ กรุณามารับภายในเจ็ดวัน อ่ามิฉะนั้นทางร้าน จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับบางคนมาชาร์จแล้วลืม อ่าหรือว่า เอามาชาร์จข้ามปีข้ามเดือนอย่างเงี้ย อ่ามันรกร้านครับ มีของแถมอะไรไหมเนี่ย ช่างบอกมีเสื้อแถมสองตัวนะครับ เป็นเสื้อของแบตเตอรี่ เอฟ บี นี่บอก
เอฟ บี เอฟ บี
ยี่ห้ออื่นเขามีไหม ยี่ห้ออื่นเขามีแถมไหม อ๋อมีเหมือนกัน
จากบริษัท
นี่ครับเติมไฟอีก เติมไฟครับเติมไฟ นี่ครับ
เอส บี แบตเตอรี่
โอ้ ได้เสื้อด้วย เหมือนที่ช่างใส่อยู่ใช่ไหม คนละลายบอก
คนละคนละลาย
คนละลายนะ
อันนี้ตัวเก่าอันนี้เป็นตัวใหม่
อ๋อ ร้านแบตก็จะมีเสื้อแบตใส่ ร้านไฟก็จะมี เสื้อของช่างไฟ เออ อ้าวไม่โคใครละทีนี้ ทีมงานสอสำราญดีนี่มา
ต่อสำราญดี
ไปไหนเนี่ย โอ้โหสองคันเลยครับ ตามตูดกันไป ฝาเบี้ยวคันหน้า ฮีโน่เมก้า เสียภูมินี่คันหลังครับ ไปแล้ว ต้องตามไปดูซะหน่อยแล้วนี่เขาไปไหนกัน ต้องชาร์จไว้อย่างนี้นานหรือเปล่าครับ
แป๊บเดียว พอเติมน้ำกรดไปมันก็มีไฟขึ้นมาแล้ว
บอ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะตามสอสำราญดีไปดูนี่ก่อน
ก่อนเนาะ
อ่าเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเด้อ
เออ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วก็มาจ่ายตังค์ อ่ะ ไปก่อนแหละครับไปดูก่อน ไปดูสอสำราญดีก่อน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ